สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับโอจะมาแนะนำการใช้ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงของตัว Yaris Cross นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับของตัว เอทีฟ เนี่ยมันจะต้องใช้สายเนี่ยเพื่อเสียบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัว Yaris Cross เนี่ยไม่ต้องใช้สายเสียบเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องไปที่คำว่าตั้งค่าก่อนนะครับ และไปที่คำว่าภาษา ตัวนี้นะครับ ถ้ามาจากโรงงานเนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยเนาะพอเรากดเป็นภาษาไทยเสร็จปุ๊บเราให้กด back ตัวนี้ กด back ไปเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะมีคำว่าภาษาของการจดจำเสียงนะครับ กดตรงนี้ ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ เวลาเราสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เราแค่แค่กดปุ่มตรงนี้ เขาจะมีบอกแนะนำหมดเลยนะครับ ว่าเป็นคำแนะนำต้องพูดตามที่เขาแนะนำนะครับเปิดแอร์โฟกัสมาตรงนี้ครับ
ไม่สามารถ ตั้งเกียร์ออโต้เอ
นี่
ซี
อ่า มันก็จะเปิดของมันอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วถ้าเราต้องการเปิดวิทยุ เปิดวิทยุ อ่า นี่ มันก็จะเปิดวิทยุให้นะครับ ที่สำคัญเลยเราจะต้องพูดตามที่เขาตั้งค่ามาไว้ให้นะครับ การสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยถึงจะทำงานในรถให้นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดคำว่าเพิ่มเสียง เพิ่มเสียง อ่า เขาก็จะเพิ่มให้เรานะครับ แต่ว่าทางที่ดีถ้าเพิ่มเสียงเนี่ยเรากดของเราที่พวงมาลัยดีกว่านะครับ มันจะไปง่ายกว่า เพราะว่าเราสามารถเพิ่มเป็นหลาย step ได้เลยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการปิดแอร์เดี๋ยวโอโชว์อีกรอบ ปิดแอร์
ปิดพัดลมเอซี
อ่า ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้งานง่ายไหมครับสำหรับรุ่น Yaris Cross นะครับ เวลาใช้งานก็ไม่ต้องเสียบสายอะไรเลยนะครับ แค่เราไปตั้งค่าตามที่โอแนะนำไว้นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ และถ้าใครนะครับสนใจอยากจะออกรถสักคันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ รอชมของดี อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย